รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ อสท ออนทีวี ซีซั่น สอง ตอนพิเศษค่ะ และสัปดาห์นี้บีจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับผืนป่ามรดกโลกทั้ง สาม แห่ง ที่ได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโก ว่าเป็นผืนป่าที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์อย่างยิ่ง ภายใต้ผืนป่ามรดกโลกที่มีความหลากหลายทางธรรมชาติ และสิ่งพิเศษมากมาย ผืนป่าแต่ละแห่งก็มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไปนะคะ จะมีความพิเศษอย่างไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ กับมรดกโลกทางธรรมชาติ มรดกแผ่นดิน
แสงแรกของวันเริ่มส่องขึ้นเหนือผืนป่าเขตร้อน เสียงสรรพสัตว์กู่ร้องเป็นสัญญาณว่าวันใหม่ได้เริ่มต้นขึ้น ทะเลหมอกแน่นในหุบเขากำลังเคลื่อนตัวซ่อนความชื้นเอาไว้ในผืนป่า ชีวิตเหนือยอดไม้ตื่นขึ้นแล้วทว่าพื้นล่างของป่าฝนเขตร้อนยังคงนิ่งสงบ กว่าแสงแรกจะสาดส่อง เวลาก็เคลื่อนไปไม่น้อย ท่ามกลางอากาศร้อนอบอ้าวของเดือนเมษายน พายุฤดูร้อนเข้าปกคลุมผืนป่าห้วยขาแข้งป่าที่เคยแห้งแล้งเริ่มชุ่มชื้นขึ้นมาทันตาเห็น สัตว์ทั้งหลายวนอยู่รอบโป่งไม่ลงมากินน้ำหรือสารอาหาร เพราะเวลานี้น้ำหาได้ทั่วไปในทุกสายห้วย ทำให้การต้องเสี่ยงลงมาในโป่งเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นสำหรับสัตว์บางชนิด นั่นทำให้หลายวันที่ผ่านมา เราได้เจอสัตว์เพียงเก้งขี้ระแวง กวางแม่ลูกที่ลงมากินน้ำ รวมไปถึงนกเขาเปล้าฝูงเล็กๆ การนั่งในบางไพรเป็นเวลานานๆของนักวิจัย พิทักษ์ป่าหรือช่างภาพเป็นเรื่องปกติ และการไม่ได้เจอกับสิ่งมีชีวิตที่คาดหวัง นับเป็นเรื่องธรรมดา ไกลออกไป ที่หลังกอไผ่น้ำ กระทิงฝูงย่อม เหมือนจะลงใช้โป่ง แต่ด้วยกระสากลิ่นหรือมีสัตว์ผู้ล่าเข้ามาใกล้ มันจึงเดินกลับออกไป อย่างเงียบเชียบ หมาในครอบครัวนั้นเพิ่งจะเกิดมาเมื่อไม่กี่เดือนก่อน พวกมันได้กินอาหารดีๆจากฝูงที่ล่าเก้งกวางได้อยู่เสมอ สัตว์กินพืชขนาดกลางภายในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ มีจำนวนมากพอให้ครอบครัวของนักล่าสีแดงเพลิงเหล่านี้ ได้เติบโต ฉากของการไล่ล่าปรากฏให้เห็นอยู่เนืองๆ ในช่วงที่เจ้าพวกนี้ยังไม่สามารถออกล่าได้ แดดร่มลมตก บริเวณโป่งทุ่งกว้าง ช้างป่าออกมาหาแร่ธาตุและทำกิจกรรมในฝูงอย่างสบายอารมณ์ ลูกช้างที่เพิ่งเกิดเมื่อไม่นานเล่นซนวิ่งไปมาอย่างรื่นเริง ป่าดงพญาเย็นวันนี้ยังเป็นบ้านหลังใหญ่ของสรรพชีวิต บางชีวิตตายลง และหลายชีวิตได้เติบโต ไม่มีอะไรสูญเปล่า สนับสนุนรายการโดย ข้างดำและชะนี นั่งหลบอยู่บนคาคบไม้สูงลิ่ว ก่อนจะขยับตัวเมื่อแสงโอไปยังยอดไม้ สะท้อนดังก้องไปทั่วหุบเขา นกกาหังโผร่อนพร้อมเสียงปีกกรีดอากาศ ก่อนจะมาหยุดที่ต้นไทรใหญ่ ความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าจะแสดงให้เราเห็นผ่านชีวิตต่างๆ ที่ออกมาแสดงตัว ในช่วงเวลาที่แตกต่างกัน มองไกลออกไป จากเขาพะเนินทุ่ง หลังคาป่า ทอดตัวไปสุดสายตา และภายใต้ผืนป่าดิบดงดำ ความลับของธรรมชาติ ได้รับการซ่อนเร้นเอาไว้อย่างเงียบงัน นกจับแมลงหลายชนิด กำลังบินฉวัดเฉวียนโฉบกินอาหารเช้า ลำห้วยขาแข้งเส้นเลือดใหญ่ของผืนป่า คลาคล่ำไปด้วยสัตว์ป่านานาชนิด ที่ลงมาใช้บริการ เช้าตรู่ของวันในช่วงต้นฝน หมอกยังปกคลุม ความสลัวรางของบรรยากาศ ช่วยพรางให้หลายชีวิตได้ลงมากินน้ำ อย่างไม่ต้องกังวล ควายป่าฝูงสุดท้ายของเมืองไทย หากินไม่ไกลจากลำห้วยมากนัก บางทีการหากินของควายป่าตัวผู้ที่สันโดษ ก็โดนช้างป่าวัยหนุ่มที่เพิ่งโดนไล่ออกจากฝูงมาป่วน ให้เสียบรรยากาศเงียบๆ ตรงบริเวณน้ำตื้น หมูป่าพาลูกน้อยตัวลายๆข้ามฟากไปหาอาหาร และจะกลับข้ามตรงนี้ในช่วงใกล้ค่ำ กวางแม่ลูกก็ข้ามในบริเวณที่ไม่ห่างกันนัก ก่อนที่แสงจะสาดลงมาถึงผืนป่า เสือดำก็เดินข้ามน้ำในจุดเดียวกัน นกแสวสวรรค์หางสีน้ำตาลเกาะบนเถาวัลย์ ท่ามกลางความร้อนของแดดบ่าย นกประหลอดเหลืองหัวจุกกลุ่มใหญ่ บินเข้ามาเกาะดูลาดเลาที่บ่อน้ำซับ กลางผืนป่า แม้จะเป็นพื้นที่เล็กๆ ทว่ายามนี้เป็นจุดหมายของสิ่งมีชีวิตหลากหลาย นกแซวสวรรค์บินฉวัดเฉวียนโฉบผีเสื้อ นกในกลุ่มจับแมลงมักจะโฉบเหยื่อกินกลางอากาศ แม้ในช่วงอาบน้ำก็ยังคงโฉบลงมาเช่นกัน สัญชาตญาณแห่งการระวังภัยเต็มเปี่ยม เพราะความงดงามของสีสันและรูปทรงทำให้ศัตรูต่างๆมองเห็นได้ง่าย พวกมันจึงต้องปรับตัวให้เหมาะสม ชีวิตไพร กระทิงฝูงใหญ่กำลังเดินเล็มหญ้าอย่างสบายอารมณ์ ท่ามกลางความงดงามของอากาศยามบ่าย ทุ่งกว้างยามนี้ได้รับการดูแลโดยเจ้าหน้าที่ตัวเล็กๆ ที่ทำงานภายใต้เรื่องราวดีๆของพื้นที่รอยต่อมรดกโลก เขาใหญ่ ดงพญาเย็น สามารถรักษาเหล่ากระทิงหลายร้อยตัวเอาไว้ได้ ซึ่งปัจจุบันกลายเป็นพื้นที่อนุรักษ์สำคัญอย่างยิ่ง และกระทิงเหล่านี้ก็ได้บ้านที่แสนยิ่งใหญ่ไว้เดินหากินสบายๆอีกด้วย ดังนั้นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ต้องมีหลายมิติควบคู่กันไป ทั้งส่วนราชการและกลุ่มชุมชนที่จะเข้ามาใช้พื้นที่ในอนาคตสนับสนุนรายการโดย บ่ายแล้ว ฝนตกเพิ่งหยุดไปไม่นาน ความอบอ้าวก็ปกคลุมพื้นที่อีกครั้ง เสียงรอบๆตัวเริ่มเงียบ ธรรมชาติปรับเปลี่ยนไปตามเวลา ความผิดปกติของป่าทำให้สังเกตได้ไม่ยาก นกเขาเปล้าฝูงใหญ่ ตีปีกขึ้นจากโป่งพร้อมๆกัน อีกแค่ไม่กี่นาทีหลังจากนั้น ไกลออกไป บริเวณหัวโป่ง สัตว์ผู้ล่าขนาดใหญ่ ซึ่งอยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร ก็เดินออกมา หยุดมองอย่างช้าๆ ก่อนจะเดินไป ในพุ่มด้านข้าง ความงดงาม ความยิ่งใหญ่ และความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่า สามารถบอกเราได้ ผ่านสัตว์ผู้ล่าขนาดใหญ่ชนิดนี้ จากพุ่มไม้ด้านข้าง เสือโคร่งตัวนั้นเดินเลาะขอบโป่งหินอย่างช้าๆ หยุดดมกลิ่นที่สเปรย์ทิ้งไว้ แล้วเดินเงียบๆจากไป เหมือนที่มันเข้ามา ความสำคัญของผืนป่าอนุรักษ์ทั้งสามแห่งในเมืองไทย ได้รับการคุ้มครองผ่านรูปแบบของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า และอุทยานแห่งชาติ จนถึงได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโกว่า เป็นผืนป่าที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ยิ่ง ภายใต้เรื่องราวของมรดกโลก ทว่าความสำคัญที่แท้จริง อาจจะไม่ได้อยู่ที่การได้รับเลือกจากที่ไหน แต่อยู่ที่คนในชาติจะช่วยปกป้องผืนป่าใหญ่เหล่านี้อย่างไร เพราะการปกปักรักษาผืนป่าเอาไว้ ต้องมีสิ่งสำคัญที่สุด คือจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับผืนป่ามรดกโลกทั้งสามแห่ง ได้เห็นทั้งสัตว์ป่าสงวน สัตว์ป่าหายาก แสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาตินะคะ และในเมื่อทั้งโลกยกย่องให้ผืนป่าของเรามีความสำคัญขนาดนี้แล้ว เราในฐานะเจ้าบ้านจะไม่ช่วยดูแลรักษากันได้ยังไงคะ ดูแลโลกดูแลธรรมชาติ ให้คงงดงามและสวยงามไปตลอดนะคะ สำหรับวันนี้ อสท ออนทีวี ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ พี่สิทธิ์คิดยังไงกับ ขอหมายขอแล้วมันพี่สิทธิ์
อย่าลำบากเลยหยกเลย
อย่างนั้นขอให้พี่สิทธิ์ตั้งใจและขอให้ได้รูปสวยๆฝากพวกเรานะคะ
ได้ครับขอบคุณพี่สิทธิ์ตั้งใจอยู่
เดี๋ยว ให้พี่สิทธิ์ตั้งใจทำไมล่ะพี่สิทธิ์
อะไรนะ
ให้พี่สิทธิ์โชคดี
อ๋อพี่สิทธิ์โชคดีเออใช่
Good luck for you
อธิบายไปแล้วเริ่มงง เมื่อกี้มันคงเหมือนบิดขี้เกียจมันยกปีกขึ้นมาเงี้ยแล้วก็สะบัด สะบัดเงี้ยเมื่อวานไม่เห็นเพราะว่าผมมาถึงแบบค่ำๆแล้ว เฮ้ยไม่ได้ดีกว่าเนี่ย
รอให้พี่ก้องใช้สมาธิในการทำงาน
เป็นพับ
ไปขอครับห้าสี่สามสองไปครับ มีพูดหน่อย
อ้าวหนูนึกว่าภาพ
น้ำใสขนาดนี้เราก็ต้องลงเก็บภาพมาฝากนะ เอาเอาขาวางไปเลย
ให้คนชราขึ้นก่อน
ยังยังเอาอีกเหรอ
ยังเอาอยู่ครับแสงยังสวยอยู่
คุยนะ
คุยไปเลยครับชวนคุยไปเล่นๆ
คุยเลย
พี่เออย่าสั่นสิครับ <laughs> พี่เอสั่นนำมาเลยอ่ะ
แป๊บนึงนะ ลืมคำถาม
โอ้นี่อะไรอ่ะ
Overacting อ่ะ
ขี้ช้าง
จบข่าว
โอ้ย อะไรที่ตูด เข่าซ้ายนี่จี๊ดๆเลย
เมื่อก่อนมีรางโค้งนะออฟฟิศอะ ลำบากชีวิตชิบเป่งเลยต้องพกหินไปด้วย
เยอะมาเล็ก
อันนี้ก็เป็นเสื้อเสื้อแผนที่โลกครับซึ่งก็จะไม่ได้หากันง่ายๆ